สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ TannieGo ค่ะ อี พี นี้นะคะเป็น Family Trip ค่ะ แทนพาครอบครัวนะคะ คุณแม่หลานๆน้องๆ มาเที่ยวที่หาดเจ้าสำราญนะคะ ชะอำค่ะ จังหวัดเพชรบุรี เราพักอยู่ที่พูลวิลล่านะคะ ชื่อว่าวิลล่าออลเดย์ค่ะ และหลานอยากจะเล่นน้ำนะคะ ก็คือที่นี่แหละค่ะ เหมาะสมแล้ว เดี๋ยวตามมาดูข้างในเลยค่ะ นี่ นี่หลานเกตนะคะ สวัสดีกันค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่นั่งเป็นไง <laughs> เมื่อกี้หนูเล่นน้ำไปแล้วใช่ไหมคะ นี่ เล่นไปแล้ว หลานมีสี่คนนะคะ เนี่ยเห็นไหมคนนั้นนั่งกินแล้วเนี่ย นี่คุณแม่ค่ะ คุณแม่สวัสดีกันค่ะ นี่ งั้นเดี๋ยวพาไปชมด้านในก่อนนะคะ ที่นี่มีสองห้องนอนนะคะ แล้วก็มีหนึ่งชั้นลอยนะคะ โอเค มีห้องนั่งเล่นด้วย โอ้ แฮปปี้กันเลย นี่ นี่ห้องด้านล่างนะคะ ห้องแรก เละนิดนึงนะ <laughs> ไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ที่แรกนะคะ นี่ก็คือห้องนี้หนึ่งครอบครัว นอนเตียงก็จะนอนสามคนแล้วก็ที่นอนหนึ่งหนึ่งคนนะคะ นี่ที่ห้องมีทีวีด้วย เละนิดนึง <laughs> มีห้องน้ำอยู่ด้วยนะคะ มีห้องน้ำทุกห้อง ประมาณนี้ เละตุ้มเป๊ะ เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่ง เนี่ยค่ะ มาเป็นครอบครัวได้สามครอบครัวเลย ตามไป เอาห้องนู้นก่อน นี่ห้องที่สอง เป็นห้องนอนใหญ่ มีครัวด้วยนะคะ ห้องครัวด้านใน อันนี้อีกหนึ่งห้อง มีเตียง ใช่ใช่นี่มีทีวีด้วย โอเค ห้องน้ำเหมือนกัน นี่ ก็สะดวกสบาย แล้วไปดูชั้นลอยดีกว่า ชั้นลอย ชั้นลอย ตามมา คือใครอ้วนนี่ไม่สามารถเลยนะ ใครตัวใหญ่ดีกว่า อุ๊ย นิดนึง นี่ค่ะ นี่นะคะ ชั้นลอย มีแอร์ด้วย นี่ค่ะ เป็น twin bed ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แทนอยู่ที่แพปูนะคะ เป็นร้านขายอาหารทะเลสดๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแทนจะไปที่สะพานปลา แต่ว่าห่างจากที่พักก็ประมาณ สามสิบกิโลค่ะ ใช้เวลาเดินทาง สี่สิบกว่านาที แต่มาที่เนี่ยไม่ไกลจากที่พักเลย ใช้เวลาเดินทางไม่ไม่ถึง สิบ นาทีนะคะ ก็มีอาหารทะเลสดๆเหมือนกันร้านนี้นะคะ เขาปิ้งย่างให้ด้วยนะคะ ทอดปิ้งย่างต้มนึ่งนะคะ แถมมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยนะคะทุกคน ตอนแรกๆกะจะซื้ออาหารเนี่ย ทะเลนะคะ ไปปิ้งย่างเอง แต่ว่าวันนี้ซึ่งเย็นแล้วอ่ะ ให้ทางร้านเขาทำให้จะดีกว่า ราคาไม่แพงแถมยังลดราคาให้ด้วยนะคะทุกคน เพิ่งขึ้นมาจาก บ่อเลยค่ะ สดๆ แล้วก็มีปลากระพง ทางร้านเขาทอดน้ำปลาให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ครัวอยู่ด้านหลัง หรือถ้าใครมีเวลานะคะ ก็ไปที่สะพานปลาได้นะคะ โลละหกร้อยแปดสิบ เนี่ยค่ะ โลละหกร้อยแปดสิบ อันนี้ตัวใหญ่แต่ว่าทางร้านลดให้เหลือ หกร้อย เนี่ยค่ะ น้ำจิ้มฟรี เดี๋ยวลองไปดูซิว่าเขานึ่ง นี่ อันนี้คือหมดแล้ว อ๋อเหลือเหลือย่างหอย
ยังมีอยู่เนี่ยมันช้าของมันหลายอย่าง
เหลือหอยอีกอย่าง
เพราะว่าของมัน ทำใหม่ทุกอย่าง
แต่ว่ากุ้ง
จ่ายแล้วนะพี่แทน
อืม อืม อืม
ก็ติดเตาถ่าน
กระดาษทิชชู่เป็นสี่เหลี่ยม นี่ โอ้โห สุดยอด
กลางวันก็เยอะ
สุดยอด คนนี้หมดไปแล้วหนึ่งตัว โอ้ ทั้งหมดนี่เท่าไหร่นะ สองพันกว่าบาทยังมีอีก ยังมีอีกนะ เดี๋ยวเขามาส่ง
มาแล้วปลาหมึก
เอามาเหรอ ปลากระพง อืม น้ำจิ้มซีฟู้ด แมงวันเยอะนิดนึง จะกินแล้วนะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแทนอยู่ที่ร้านปลากาแฟนะคะ เป็นร้านที่อยู่ไม่ไกลจากหาดเจ้าสำราญที่แทนพักอยู่นะคะ ร้านนี้นะคะ ไม่รู้จักนะ แต่ว่าลองเข้ามาดูแล้วบรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ คือจากชื่อว่าปลากาแฟก็ต้องมีปลาชุกชุมแน่ๆเลยนะคะ ก็คือเนี่ยแทนสั่งอาหารปลามาหนึ่งกระปุกนะคะ เดี๋ยวจะลองหย่อนลงไปในน้ำเนี่ยจะดูซิว่าปลามากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ เรานั่งเป็นแพอยู่ริมน้ำเลย แพหกนะคะ นี่ อาหารปลามาแล้วค่ะทุกคน อุ้ยกระปุกละสิบบาทเองอะถูกมากเลยอะโอเค เดี๋ยวท่านจะลองดูนะคะ อ่า ว่าจะมีปลามาทานอาหารเม็ดเยอะ เยอะแค่ไหนเออโอ้โห ดูดิ เยอะมากเลยอะโอ้อู้มันปลาพันธุ์อะไรบ้างก็ไม่รู้ โอ้โหโน่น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 นี่ปลาอะไรคะน้อง
ปลาทับทิมกับปลานิล
ปลาทับทิมกับปลานิล
ทอดอร่อยเลย
อันนี้ อันนี้เอามาทอดด้วยไหม <laughs> เป็นปลาที่เลี้ยงอย่างเดียวใช่ไหมคะ โอเค
บางทีเขาก็มาตกกัน
อ๋อมีคนมาตกฝั่งนู้น ตกเอาปลาเราไปทานเนี่ยเหรอ อ๋อ อันนี้เป็นบ่อสาธารณะใช่ไหมคะ แล้วอันนี้ปลามันมาเองใช่ไหม หรือว่าเรา อ๋อ เป็นปลาของทางร้าน ซึ่งเอามาปล่อย แล้วก็มีปลา แล้วก็ปลาข้างนอกด้วย ปลาทับทิมกับปลาอะไรนะคะ ปลานิล ก็คือมันเป็นปลาที่ทานได้ ปลา แล้วแล้วที่ร้านนี่เอามาทอดด้วยไหม ไม่ ก็คือมาเลี้ยงอย่างเงี้ย แต่ว่าคนอื่นจะมาตกของเราใช่ไหม อืม ปลานิลกับปลาทับทิมอะทุกคน เนี่ย ตรงนั้นก็จะมีเห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคนกำลังตกปลาอยู่ เพราะว่าพนักงานที่ร้านบอกว่าที่นี่จะเป็นบ่อสาธารณะใครมาตกก็ได้ ถูกไหมคะ สงสัยคงตกไปทานแน่เลยอ่ะ มันทานได้นะปลาพวกเนี้ย แต่ร้านเขาเอามาเลี้ยงเองเขาก็ไม่กล้าตกหรอก โอเค เดี๋ยวเรามาดูอาหารสิ ว่าอาหารที่ร้านเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะทุกคน มะนาวบ๊วยโซดานะคะ อืม สดชื่นดีจัง แล้วก็ส้มตำค่ะ ท่านสั่งส้มตำไทยมานะคะ ลองชิมซิว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม รสชาติโอเคโอเคนะคะ กะเพราถาด อืม อร่อยค่ะ เดี๋ยวขอจัดการอาหารบนโต๊ะให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็จะพาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ
ปลากาแฟเป็นร้านอาหารและร้านกาแฟที่อยู่แถวหาดเจ้าสำราญค่ะ ภายในร้านจะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ โต๊ะที่นั่งจะมีทั้งแบบซุ้มเป็นหลังๆ และอยู่ติดริมน้ำ ใครผ่านมาแถวนี้และยังไม่มีแพลนไปไหนลองแวะมาได้นะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแทนอยู่ที่หาดเสาเอียงนะคะตโนดน้อยที่เพชรบุรีค่ะ จากที่เราเห็นเนี่ยเสาเอียงเนี่ยคือจากเดิมเป็นเสาสะพานปลานะคะ ที่ทิ้งร้างอยู่นะคะ แล้วก็เป็นที่ที่เป็นจุดที่คนมาเช็คอินมากที่สุดเลยค่ะ เมื่อมาเพชรบุรีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาที่น้ำขึ้นแทนอยู่นี่ประมาณห้าโมงได้ค่ะ ถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยน้ำจะลง ก็สามารถเดินไปถึงตรงนู้นได้เลยนะคะ
ถ้าช่วงที่ เมฆไม่บัง หรือไม่มีเมฆหมอกขนาดนี้นะคะ เราจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินที่จุดนี้ค่ะ จริงๆบริเวณนี้นะคะเป็นตึกร้าง ซึ่งตอนกลางคืนน่ะอาจจะน่ากลัวนิดนึง แต่ว่าช่วงเวลาเย็นๆประมาณนี้ค่ะ อากาศกำลังดีเลยนะคะ เห็นตรงนู้นเขามีมานั่งตกปลากันด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตรงนี้นะคะ
จุดนี้เราสามารถมองเห็นเสาเอียง จากอีกฝั่งหนึ่งได้ค่ะ นี่ สวยงามใช่ไหม จะเรียกว่าสะพานหินเหรอ มันคือ โขดหิน ที่ยื่นออกไปในทะเล เป็นทางเดินนะคะ เมื่อกี้เห็นคนเข้ามาตกปลากันด้วยแหละ บรรยากาศกำลังดีเลย น่าเสียดายอ่ะ มันมีเมฆบังเยอะมากเลย ถ้าไม่งั้นน่ะ ฟ้าใสๆกว่านี้เราจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินนะคะ
หาดเสาเอียงตั้งอยู่ที่บ้านตโนดน้อยระหว่างหาดเจ้าสำราญและหาดปึกเตียนค่ะ จากที่เคยเป็นหาดลับปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวมาเช็คอินถ่ายรูปกันอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งแต่เดิมเป็นเสาสะพานปลาที่ถูกทิ้งร้างริมทะเล จนกลายเป็นภาพเสาเอียงไปมาดูแปลกตา ทำให้เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ใครที่อยากมาเห็นความสวยงามและความแปลกตาของชายหาดแห่งนี้นะคะ สามารถปักหมุดใน Google Map มาได้เลย รับรองไม่หลงแน่นอนค่ะ แทนขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศท้องทะเลสีฟ้าที่หาดเสาเอียงนะคะ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบายค่ะ